ขอโฆษณากัน
สาธุสาธุพุทธคุณหนังธรรมะ
อ๋อครับพี่น้องพุ่นล่ะอู้แมงคามครับพุ่นล่ะพุ่นล่ะอยู่มุมพุ่นล่ะ อยู่นี่สองตัวช่องไทบ้านสะออนทัวร์ครับพี่น้องโอ้ยมึงดูพุ่นล่ะแมงกว่างเขาเอิ้นแมงกว่างบ่เหรอ
โอ้โหไปอาบน้ำไหมเหรอ
เอ้ยย้อนแนวเป็กมันไหม
มันเหนียวเสียก็
เนี่ยครับพี่น้อง อยู่นี่สองตัว
เอาครับมีหอดควยหนูครับนี่มาสั้นตัวอยู่ครับ
ปล่อยปูกัน
อ่ะไหวปูนะครับ โอ้ยนี่คักกันเนาะ โอ้ยนี่ได้นะซอยไหม เอาเดี๋ยวไปปูกัน
เอาไว้ปูไว้ปู
ไปปูครับบ่ให้เป็นตลาด
นั่นเนี่ยก็ขอโฆษณากัน
สาธุสาธุพุทธคุณหนังธรรมะคุณหนังสังฆคุณหนัง
ไปนี่แล้วไปใส่กับพ่อกัน อ้าวเจ้าเองดิเจ้ากินน้ำก้นไม่ใช่
พ่อที่คุณจะกล้า
เจ้ากินน้ำก้นไฟเตีย
เอาไว้ปูไปเลยกินนะ
ไปเลยไอ้
ต้นนั้นเลยเหรอ
ผีเสียครับผีเสีย
ผีเสื้อ ผีเสื้อบ้านนั่นผีเสื้อสมุน
สองครับ
เฮ้ย
สองปะ บ่โกงบ่
สองแล้วครับ เจ้าของน้าคนสิกะ คนมา
โอ้ยอย่างนั้นกา กา ก็ขึ้นไปสั้นรุ่นต้นเหรอ
ปลาเขาคนนี่แล้ว
ฮะ
ปลาเขาคนนี่แล้ว
สั้นก็พูดนึงก็ค่อย
เอาเลยบ่ครับ ถืกอยู่ครับ บ่หล่นครับ เอาใหม่ครับ แนมเด้อ กะหล่นแล้วครับ
ตกใส่บูบัดนี่
ครับ ตัวนี้ครับ
เห็นปะ
ดึกเอา
นี่ครับพี่น้อง
ไฟหนูอยู่นี่
แล้วโชว์มึงดู โชว์มึงดูผลงานหน่อยมื้อนี้ อ้วนนะครับ มื้อนี้ผลงานมื้อนี้ครับ ใช้เวลาประมาณเท่าใดก็โดนบ่นี่ ถ้าไปหานี่
บ่ครับ เราถ้าได้เบิดพอโบกอยู่ครับ
โอ้ มันต้นใหญ่โพดวะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง หอด หอดอยู่บ้างนี่
บ่หอดว่ะ
โอ้ มันสูงขนาดบ่
พี่ พี่ เงี้ยพี่ แล้วก็ดำๆ สองตัว ย้อนแสงเหรอ ฮะ ผมว่าบ่ได้หรอกครับ ตัวนี้ครับ ผมว่าบ่ได้หรอกครับ
อย่าดูถูกฝีมือนั่นครับ
บ่ตกครับ
เงียบ
โอ้ย คุณอ่ะ โอ้ย เยอะคุณอ่ะ เนี่ย มันหายผมว่า
ยังแง้มอยู่เลย
อุ้ย ไม่เหรอ
ครับ หลังจากไปหาแมงคามมาครับ มื้อนี้มาพ้อน้ำแก่ง แวะน้ำแก่งก่อนพี่น้อง
วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ก็ฝากกดติดตามทางช่องไทบ้านสอนทัวร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ